สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่านที่กำลังติดตามรับชม ช่องบ่าวแนว cmc นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมมีภารกิจที่ อำเภอเสลภูมินะครับ ก็เลยเดินทางกลับมา แต่ เลาะมาอีกฝั่งนะครับ ผมเลาะมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น เป็นเส้นตัด ด้านหลังอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับมาเบิ่งสถานการณ์น้ำ ครับมื้อนี้เดินทางคนเดียวนะครับ เมื่อวานเดินทางกับทีมงาน แต่มื้อนี้บ่ได้เอาของมาแจกนะครับผมมาจากทำธุระที่อำเภอเสลภูมินะครับ ก็เลยล่องออกมาทางนี้เบิ่ง มาตรวจสถานการณ์น้ำเบิ่งว่าจังใดเป็นจังใดนะครับว่า น้ำขึ้นแจ้งนี่มันแย่เขามาฮอดไสแน่แล้วนะครับ พื้นที่ พื้นที่แถวนี้นะครับเป็นพื้นที่ รอยต่อระหว่าง บ้านดอนเกลือหมู่ที่สิบ กับบ้านดอนโมงหมู่ที่เก้าตำบลบึงงามนะครับเป็นเป็นถนนคอนกรีต ตอนนี้น้ำ น้ำก็ท่วมแล้วนะครับประมาณยี่สิบเซนนะครับพี่น้อง รถผมกับพ่อที่ไปได้นะครับเพราะว่ารถรถผมเป็น รถยกสูง นี่ครับ เต็มไปเลยครับพี่น้องครับ เขา ฟังนี่ก็น่าที่บ่ได้ผลผลิตแล้วครับเพราะว่า มันท่วม ท่วมอมม่านว่าซั่นครับเพิ่นว่าคันท่วมอมม่านแล้วมันสิบ่มีสิทธิ์โผล่กันขึ้นมาก็รีบนะครับ เม็ดบ่ตึง นี่ครับมันจะขาดเป็นช่วงๆช่วงใดต่ำก็น้ำก็ท่วม ได้ยินข่าวว่าตรง หน้าผมที่ท่วมไปก่อนหน้านั้นนะครับท่วมตั้งปลายเดือนสิงหา ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้น้ำก็ท่วมถนนคอนกรีตแบบนี้แหละครับแบบที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเลาะไปเบิ่งนะครับ แถวนี้ก็ ยังเหลือเขาให้เห็นอยู่ครับแต่ว่าคาดว่าอีกสัก ถ้าฝนยังตกอยู่ที่อีกจัก สองสามมื้อก็น่าจะ หมดแล้วครับเขาแถวนี้ ฝั่งซ้ายมือนี่ครับ นั่นครับเห็นเหลียวเห็นน้ำอยู่นะครับพี่น้อง ลงไปประมาณร้อยสองร้อยเมตรก็เห็นน้ำ นี่ครับแง่มาหอดพี่แล้วครับพี่ มองใดเป็นเนินสูงแน่ก็ ยังเหลือเขาให้เห็น นี่ครับแง่ขึ้นมาหอดถนนแล้วครับ ด้านขวามือนี่ก็ ถือว่าบ่ทันฮอด มันเป็นพื้นที่สูงนะครับเป็นพื้นที่ดอนนะครับฝั่งขวามือ แต่ว่าฝั่งซ้ายนี่เป็น เป็นแอ่ง เป็นแอ่งกับน้ำ น้ำก็มาร่วมกันอยู่นี่นะครับ นี่ครับ สามารถเส้นนี้เลี้ยวซ้ายลงไปนี่จะเป็น บ้านโนนโมงแต่ว่า รถรถผ่านบ่ได้แล้วครับพี่น้อง นี่รถผ่านบ่ได้ครับตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนแล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมพาลูกพาหลานมา มาเล่นน้ำอยู่นี่แต่ว่าตอนนี้ ห้ามบ่ให้ลงแล้วครับ แต่ก่อนน่ะรถลงไปจอดได้อยู่เสาไฟฟ้าต้นที่สองพุ่นละครับ ต้นที่สองที่สามพุ่นละครับเดี๋ยวนี้รถลงบ่ได้แล้วครับ ห้ามผ่านแล้วเดี๋ยวผมจะไปทางนี้ครับไปด้านหลังอำเภอทุ่งเขาหลวง จังสิไปขึ้นตรง หน้าที่ว่าการแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านนะครับ นี่ครับบริเวณนี้ บริเวณที่พี่น้องเลี้ยวเห็นอยู่ทางซ้ายนี่ครับเป็น หนองโมงนะครับมันจะเป็นหนอง ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับหนองประจำหมู่บ้าน ไปครับ เดินทางต่อ เดี๋ยวผมพักไว้สักครู่นะครับพี่น้องครับ